ผู้จัดของเราต้องบอกว่าตอนนี้นี่นะหลายๆคนรู้จักเขาในฐานะนักแสดงสาวมากความสามารถตอนนี้ละครเรตติ้งดีมากๆเลย เป็นน้องสาวที่น่ารักและเป็นนักแสดงที่เก่งมากๆนะฮะฝากฝีไม้ลายมือละครหลายเรื่องเลยนะฮะและแน่นอนค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะเธอคนนี้นะคะก็มาเป็นผู้จัดนะคะในซีรีส์เรื่องแรกด้วยนะสำหรับแอบจองรัก My Secret Love The Series ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเขาอยู่ในงานแล้ว ไม่ใช่ใครที่ไหน นักแสดงสาวสุดสวยขอเสียงปรบมือต้อนรับ น้องมิ้นต์ ชาลิดาค่ะ
ที่ผ่านมามันแค่เขินเกินกว่าจะบอก และแอบจ้องเธอ
ขอเสียงปรบมือนะอีกสักครั้งนะคะ ให้น้องมิ้นต์ ชาลิดาค่ะ สวัสดีค่ะน้องมิ้นค่ะแน่นอน เรารู้จักน้องมิ้นอยู่แล้วในฐานะนักแสดงสาวสุดสวยมากความสามารถ แต่วันนี้มาเป็นผู้จัดและเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องมิ้นนั่งเลยนะคะ เพื่อสัมภาษณ์ในการถามต่างๆ นานา
ได้ค่ะ
คือน้องมิ้นค่ะ น้องสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่นั่งข้างๆหนูพี่คือสองคนในร่างหนูค่ะ แต่ไม่เป็นไรบุ๊กโกะจะพยายามสวยให้ได้ครึ่งหนึ่งของน้องมิ้นถามน้องมิ้นเลยดีกว่า แน่นอนจากการเป็นนักแสดงน้องมิ้นขาวันนี้มารับหน้าที่เป็นผู้จัดแล้ว และเป็นเรื่องแรกด้วยเป็นซีรีส์ด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะน้องมิ้นขา
ก็รู้สึกว่าเราอยู่วงการมานานพอสมควรแล้วค่ะพี่บุโกะกับวงการในเรื่องของการแสดงเนาะ16
ค่ะ
ปีค่ะ
ค่ะ
ที่มิ้นได้แสดงละครมาแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากทำอะไรที่เป็น
ค่ะ
อีก part หนึ่งที่เราสนใจมาสักพักแล้วค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ทำแล้วก็เป็นซีรีส์ที่แนวใสๆไม่ได้เครียดมากก็รู้สึกว่าเอ้ยโอเค
ค่ะ
ไปได้
เราก็เลยไหนๆเรื่องแรกก็ขอเป็นซีรีส์น่ารักน่ารักมาเลยจัดเลย
น่ารักน่ารักใช่ค่ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณผู้ชมค่ะแขกผู้มีเกียรติค่ะพี่ๆสื่อมวลชนต้องบอกว่าในปัจจุบันเนี่ยซีรีส์ค่อนข้างเยอะมากๆรวมถึงนะการนำซีรีส์จากนวนิยายเนี่ยก็มีเยอะมากน้องมิ้นค่ะทำไมถึงเลือกเรื่องนี้จากนวนิยายเอามาสร้างในครั้งนี้ล่ะคะ
ใช่ค่ะ มินรู้สึกว่าด้วยความที่สถานการณ์บ้านเมืองก่อนหน้านี้มันค่อนข้างเครียดมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากหาอะไรที่สบายสบายสนุกสนุกแล้วก็เป็นความรู้สึกสมัยเด็กๆอะค่ะที่เคยแอบรักแอบมองแอบคบหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่บุ๊กก็เคย
แอบชอบแอบมองแอบรัก
<laughs> แอบชอบอะไรอย่างเงี้ย เอามาทำเป็นซีรีส์ค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นแนวแบบที่ทุกคนเคยพบเจอในชีวิตอยู่แล้วเป็นแนวที่ใกล้เคียงกับทุกคนแล้วทุกมินเชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยมีความรู้สึกแบบนี้พี่บุ๊กเกิดพี่เคยมีไหมคะ
มีแน่นอนแอบรักตลอดแอบชอบตลอดเลยเชื่อว่าเดี๋ยววันนี้นะจะมี
จริงเหรอคะ นั่นแหละ
trailer นะคะตัวหนึ่งที่จะเปิดมาที่แรกของโลกเลยให้ได้ดูกันรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่ๆเลยและรับรองว่าทุกคนจะต้องชื่นชอบเมื่อกี้เนี่ยแอบบอกเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
part ที่บอกว่าเป็นการแอบชอบแอบรักแอบจอง พี่ถามหน่อยนักแสดงที่คัดสรรมา
ค่ะ
8 คน น้องมินยากไหมเป็นยังไงการทำงานน้องๆทั้ง
ค่ะ
8 คนคะ
ต้องบอกเลยว่าน้องๆ น่ารักมาก ทุกคนมีความตั้งใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้ง 8 คนแล้วก็ถือว่าเป็นเด็กใหม่ แต่ว่าก็จะมีแบบคือด้วยความที่เป็นเด็กใหม่อะเราก็เคยผ่าน moment นั้นมาเราก็จะอยากให้กำลังใจน้องๆ
ค่ะ
มากกว่าเพราะมิ้นเห็นความตั้งใจของทุกคนแล้วแต่ละคนก็มีแต่ละแนว แล้วก็ มีทั้งแบบ วัย26 27ไปถึงแบบเด็กมากๆ น้องเล็กอะไรอย่างเงี้ยคือทุกคนน่ารักแล้วก็ตั้งใจมากๆเลยค่ะ
นี่แหละเห็นไหมคะผู้จัดของเราใส่ใจในรายละเอียดเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทีมนักแสดงนะหลายๆคนจัดเต็มมากๆเลยน้องมินพี่ถามหน่อย feedback ตอนนี้มันดีมากก่อน on air พอรู้ว่าน้องมินเนี่ยมาเป็นผู้จัดด้วยแล้วก็เลือกนักแสดงเองทั้ง8คนด้วยกระแสค่อนข้างดี feedback เป็นยังไงบ้างคะน้องมินขา
ดีมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าน้องๆ เป็นน้องใหม่แต่มีแฟนคลับ มีแบบทุกคนคอย support แบบน่ารัก แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ก็อยากจะฝากน้องๆ ทั้ง 8 คนรวมถึงซีรีส์เรื่องนี้นะคะ ไว้ในใจทุกคนด้วย
เชื่อว่าผู้จัดสวยขนาดนี้น่ารักขนาดนี้อย่างที่บอกพี่แอบไปสืบมานะต้องมีคำว่าแอบเลย เรื่องแรกยังไม่ทันจะ on air เลยคุณผู้ชมค่ะพี่ขาได้ข่าวว่ามีเรื่องต่อไปรอจ่อที่จะถ่ายแล้วน้องมิ้นยังไงเล่าให้ฟังซิฮอตมากนะ
ไม่ได้สิต้องเก็บไว้เป็นความลับก่อน แต่ก็มีเตรียมไว้บ้างค่ะ
ค่ะ
ก็คือเรียกได้ว่าเรื่องนี้เป็นประเดิมเรื่องแรก แต่ว่าก็จะมีอะไรใหม่ๆ สนุกๆ ให้ทุกคนได้ติดตามแน่นอนหลังจากนี้ค่ะ ก็อดใจรออีกนิดนึง
คือของดีบอกหมดไม่ได้พูดตรงนี้เพราะถ้าเกิดบอกหมดก็เผยไต่หมดแส่น้องมิ้นบอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องรอติด่ตามใช่ไหมลูก่
ใช่ใช ค อยๆค่ะ อยากให้ทุกคนมาแอบดูเรื่องนี้ไปก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ที่แอบทำอยู่เหมือนกัน
เรื่องหน้าจะยังไงก็แล้วแต่จ้างพี่เหมือนเดิมนะคะน้องมิ้นขานะคะ
ยินดีค่ะ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะเพราะเมื่อกี้ในตัวอ่อนมากเลยพอเห็นน้องมิ้นสวัสดีค่ะอย่างนี้เลยตัวเล็กเลยนะขอบคุณน้องมิ้นเลยอ่ะแน่นอนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้แอบจองรัก
จองแล้วนะคะ
My Secret Love The Series อยากจะให้ฝากอะไรถึงพี่ๆสื่อมวลชนแฟนคลับรวมถึงคุณผู้ชมที่รอดูหน่อยค่ะน้องมิ้นค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องขอบคุณพี่กึ้งนะคะ หรือโฟนวันนะคะ ที่เป็น partner ที่น่ารักของมินมากๆเลยนะคะที่
ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่กึ้งด้วยค่ะ หนูก็ต้องฝากตัวกับพี่กึ้งด้วยนะเพ่ราะว่า
ใช ค่ะ ที่สนับสนุนพวกเราใช่ค่ะแล้วก็จริงๆก็เป็นซีรีส์ที่น่ารักน่ารักดูแล้วสบายแน่นอน
อีเวนต์เยอะมาก ค่ะ
แล้วก็จะให้ทุกคนได้มีความรู้สึกย้อนวัยไปตอนเด็กๆเนาะแล้วก็เชื่อว่าน้องๆจะมาสร้างสีสันให้กับทุกคนได้แน่นอน ก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์น่ารักน่ารักของเรานะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ เราก็ยังเปิดรับสปอนเซอร์อยู่อีกนะคะ
คือต้องตบมือดังๆนะคะตบมือหน่อย นอกจากการแสดงเก่งแล้ว ยอมรับเรื่องการตลาด คือเรียกลูกค้าตรงนี้เลย
ค่ะ
ให้เห็นเลยว่าเออว่างนะเผื่อลูกค้าเดินผ่านมา
ใช่
ในเอ็มคอเทียก็จะมาสนับสนุนเลยตรงนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะเดี๋ยวจะ on air แล้วในวันเสาร์ที่
ใช่ ใน 28 นี้ค่ะก็ฝากด้วยนะคะทุกคนวันเสาร์ที่
28 พฤษภานี้
28 นี้นะคะทางช่อง 3 กด 33 นะคะก็ จะออนเวลา 4 ทุ่ม 55 นาทีนะคะก็อยากให้ทุกคนชมแล้วก็ติดตามแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานของเราทุกคนด้วยค่ะรวมถึงน้องๆนักแสดงนะคะแล้วก็ทีมงาน
ค่ะ
บอยวายของเรานะคะแล้วก็ทีมแทชเชอร์ที่เป็นผู้กำกับให้เรานะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ
และนี่คือผู้จัดสาวแสนสวยของเรานะคะน้องมิ้นท์ ชาลิดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องมินมากๆนะคะเดี๋ยวเชิญพักผ่อนก่อนเลยและเดี๋ยวช่วงสุดท้ายจะต้องขึ้นมาถ่ายรูปกันน้องมิ้นเดินได้ไหมคะลูกระวังนะคะต้องดูแลผู้บริหารเป็นพิเศษค่ะนะคะเอาให้เต็มที่เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ